สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการบันทึกช่องของเจ้าตัว COMMANDER CB-67 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าหน้าเครื่องมันเป็น CH อยู่นะครับ เราต้องทำให้มันเป็นความถี่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ปิดเครื่องนะครับ กด AB ค้างแล้วก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องครับแล้วก็ปล่อยมือนะครับ ตอนนี้หน้าเครื่องเป็นความถี่แล้วนะครับ ผมจะบันทึกนะครับ ช่อง 2 4 6 9 8 7 5 นะครับช่องนี้ให้อยู่ วิธีการบันทึกนะครับ กด F หรือว่าฟังก์ชันนะครับ กด F แล้วก็ดอกจันนะครับ ช่องมันจะขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ช่อง 2 นะครับ ผมจะบันทึกไปให้อยู่ช่อง199 นะครับเสร็จแล้วผมก็กด F ยืนยัน นี่ผมก็บันทึกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องที่บันทึกไว้นะครับ กด ปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็กด AB ค้างแล้วก็เปิดเครื่อง เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปดูนะครับ ช่อง 199 มีไหมนะครับ มาครับมาแล้วนะครับ ครับนี่ก็คือเป็นวิธีการบันทึกช่องของเจ้าตัว COMMANDER CB-67 นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ